สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวประจำค่ำคืนนี้ครับ ไปดูฟุตบอล ซุปเปอร์คัพนะครับ เยอรมันซุปเปอร์คัพคู่ระหว่างบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ วันนี้จะพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับสำหรับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ คู่นี้เจอกันมา สาม นัดล่าสุดเป็นฝ่ายของบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสองนะครับ เป็นฝ่ายของบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะมาได้ทั้ง สาม หนเลยนะครับผมล่าสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์เปิดเรทราคามาต่อที่ หนึ่ง ลูกนะครับ แล้วก็เอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสอง ก็ถือว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมรับทรัพย์แน่นอนครับ ผลงานของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ หลังจากที่เพิ่งเปิดฤดูกาลมานะครับผม ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับ ดอร์ทมุนด์เก็บชัยชนะทั้งหมดได้ สาม นัดนะครับ แพ้ไป สอง ล่าสุดเนี่ยเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ห้า ประตูต่อสองนะครับ แล้วก็เป็นฝ่ายของเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่เปิดเรทราคามาต่อที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ผมชนะ ห้าสอง ก็ถือว่ารับทรัพย์กันไปนะครับ เป็นการเอาชนะแฮนดิแคปทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับเกมในบ้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะครับ เป็นการเก็บชัยชนะทั้งหมดได้ สาม นัดแพ้ไป สอง นะครับผม ล่าสุดเนี่ยเอาชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป ห้าสอง ในบ้านของตัวเองนะครับผม แล้วก็ก่อนหน้านี้พลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบานะครับในเกมอุ่นเครื่อง ศูนย์ ประตูต่อสอง นะครับ ผลงานโดยรวมก็ถือว่าดอร์ทมุนด์ทำผลงานได้ค่อนข้าง อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมสำหรับในช่วงเปิดฤดูกาลมานะครับ เราก็ฟังมาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันบ้างแล้วกันนะครับผมถึงน่าจะเป็นบิ๊กแมตช์สำหรับค่ำคืนนี้สำหรับเดคลาสสิเกอร์คู่นี้นะครับ รวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับผมบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เป็นการพ่ายแพ้ไป สาม นัดแล้วก็เสมอ สอง นะครับ ล่าสุดเนี่ยเสมอกับมึนเช่นกลัดบักนะครับผม หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าพ่ายแพ้แฮนดิแคปไป สี่ นัดเลยนะครับสำหรับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ผลงานเกมการไปเยือนนะครับมิวนิกเก็บชัยชนะทั้งหมดได้ สอง นัดนะครับ แพ้ไป หนึ่ง แล้วก็เสมอ สอง นะครับ ล่าสุดเนี่ยไปยืนไปเยือนกลัดบักนะครับ เสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ไปเยือนไฟบวกเสมอกัน สองสอง นะครับ แล้วก็เกมที่ชนะเนี่ยเป็นการเอาชนะวอบวกนะครับ สามสอง นะครับ แล้วก็เอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ไปพลาดท่าพ่ายแพ้ให้กับไมล์ศูนย์ห้าสอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นการพ่ายแพ้แฮนดิแคปในเกมไปเยือน สาม นัดเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียวนะครับ สำหรับความพร้อมของทั้งสองทีมค่ำคืนนี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้ไปดูหน่อยแล้วกันนะฮะดอร์ทมุนด์นะครับผมภายใต้การทำทีมของเทรนเนอร์คนใหม่อย่างมาโกโรเซ่นะครับเตรียมส่ง นักเตะตัวหลักๆอย่างมาโกลอยนะครับผมแล้วก็ดอเยนมาแลนนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับที่จะลงสนามค่ำคืนนี้นะครับตัวหลักๆก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ไม่มี รายงานอาการบาดเจ็บของนักเตะชุดใหญ่นะครับก็จะมีเพียง ดองซากาดูนะครับผมที่ได้รับอาการบาดเจ็บนิดๆหน่อยๆนะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์จะมาในแผนการเล่น สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผมนะครับ สำหรับทางฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้จะมาในแผนการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมนำทีมมาโดยมาริเอล นอยเออร์นะครับ นิคลาสซูเล่นะครับรวมไปถึงดาโยอุปาเมกาโนนะครับผมนักเตะตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมาจากอาร์เบเลซิกนะครับส่วนกองหน้าวันนี้จะใช้งานของในส่วนของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะผู้จับคู่กับแซสนาบี้นะครับโดยมีโทมัสมุลเลอร์ที่จะสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลังนะครับวันนี้เป็นฝ่ายของ บาเยิร์นมิวนิกที่เปิดเรทราคามาตอนนี้นะครับผมณขณะนี้ราคาอยู่ที่เสมอนะฮะราคาขึ้นมาที่เสมอกันแล้วนะครับสำหรับตลาดเงินตลาดหุ้นนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ยังยังชอบไปอยู่ที่ผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมอาจจะดูไม่ค่อยพร้อมในช่วงโค้งแรกนะครับผมหลังจากที่เกมการไปเยือนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ยังชอบไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมวันนี้ฟันธงไปอยู่ที่มิวนิกนะครับราคาเสมอนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับกับผมลุงใหญ่ป้อมประกาศนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมขอให้โชคดีสำหรับหนึ่งตัวที่ให้ไปนะครับ วันนี้ลุงใหญ่ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ